ค่ะ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่
อุทยานศาสนาพระแม่กวนอิมที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อผิงผิงนะคะ
<laughs> ก็อันนี้เป็นทริปครอบครัวค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่เพชรบุรี ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปดูพระแม่กวนอิมค่ะ
ไปเลยค่ะ
ฟาลูฟาลูตอนนี้ทุกคนอาจจะคิดในใจ
เดินเดินเฉยๆถอดแมส
นี่มันทัวร์กระถางธูปหรือเปล่าเนี่ยคำตอบคือใช่ค่ะ ใช่มันคือการทัวร์กระถางธูปแต่ว่า
ไม่ใช่
มันก็มีมากกว่านั้นใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นดูคลิปนี้ต่อไปค่ะ
ประกาศชื่อเสียงคืออะไรอะมาเราต้องบอกชื่อเราเหรอ
เออ นั่นนะเขาเขียนบอกอยู่แล้วเราก็บอกไง นางบุญยิ นางสาวบุญยิสาแล้วก็ว่า
นางสาวบุญยิสา
เออ
ขอให้หนูมีความสุข
สามทีก็แรงๆ เราทำแล้วก็ตีให้แรงๆให้มัน
ถึงแล้วค่ะทุกคนข้างหลังนะคะ จะเป็นพระแม่กวนอิม ยิ่งใหญ่เวอร์นะคะ คือที่เนี่ยนะคะเป็นอุทยานธรรมชาติก็จะมีแบบให้เรามากราบไหว้แล้วก็เป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนใหญ่ซึ่งบอกทุกคนเลยนะคะว่าทาครีมกันยุงมาก่อนเลยฟ้าโดนยุงกัดแล้วเจ็บมากยุงกัดที่เนี่ยเจ็บมากโดนแมลงอีกทุกคน แต่คือถามว่าสวยไหมสวย แต่ยุงกัดเจ็บมาก <laughs> ทุกคนฟ้าถ่ายผิดพระแม่กวนอิมที่เป็น signature นะคะ ต้องเป็นองค์นี้เลย เป็นพระแม่กวนอิมพันมือนะทำมาจากไม้สักทั้งองค์สวยงามมากๆ เย้ เดินนั่งเก้าอี้เลยสิคะ หลังจากจบการทัวร์กระถางธูปนะคะ พวกเราก็ไปต่อกันที่น้ำพุร้อนตามธรรมชาติค่ะ อยู่ไม่ได้ไกลกันมากนะ แต่แบบทุกคนตอนแรกไฟคิดว่าน้ำพุร้อนในใจก็คือแบบคิดถึงออนเซ็นญี่ปุ่นอะภาพในจินตนาการอะเฮ้ยนั่งสบายๆป้าแม่ แต่คือมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ตรงที่อาม่าอยากเห็นจุดกำเนิดและจุดกำเนิดมันอยู่บนเขาถึงแล้วค่ะข้างล่างนะ ทุกคนค่ะเมื่อกี้ก็คือเราถึงตัว บ่อกำเนิดน้ำพุร้อนแล้วแต่ว่า เรากำลังจะเดินกลับไปที่เดิมค่ะ เดินกลับไปที่เดิมเพราะว่าแบบคนอื่นเขาจะไปแช่นะห้องเดี่ยวเนาะซึ่งแบบมันจะ private มากกว่า ซึ่งเรากำลังต้องเดินลงไปค่ะ นี่นะคะเราก็ย้ายสถานที่มาตรงที่ตลาดกลางน้ำ ตลาดน้ำกลางป่านะคะ ตรง น้ำตกกวางโจวค่ะ ก็มาหาของกินกันค่ะ ดูว่าเดี๋ยวเราจะแบบให้ดูว่าเรากินอะไรกันบ้างวันนี้ ทุกคนดูนี่สิคะสุดแสนจะอลังการ อันนี้คือฟ้าสั่งส้มตำเนาะฟ้ากินตำไทย
อันนี้
คือแบบ
เจ๋งอันนี้เจ๋ง
แบบอลังการมากแต่แบบบอกเลย กินยาก บอกเลยตามตรงกินยากมาก แนะนำนะคะให้สั่งเป็นจานซะน่าจะง่ายกว่าค่ะ อันนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะฮะ นี่เดี๋ยวคืนนี้เรานอนกับพี่ผิง พี่ผิงวันนี้เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากค่ะ อากาศร้อนมาก
ใช่ แล้วก็เราแต่ละที่เหมือนบุกป่าผ่าดง มีแต่แมลง เดินไปเกือบ พี่ผิงรู้ป่ะเราเดินไปเกือบ 8,000 9,000 9แล้วอะ
ใช
8,000 หรือ่ไม่ก็ 9,000 แล้วอะเหนื่อยมาก ตาย นั่นดีโดนล็อกขังห้องในแล้ว
ทำไมมันหมุนไม่ได้วะ ฮะ หมุนดิ หมุนให้มันสุดอะ อีกฝั่ง
สุดท้ายนะคะ ก็ต้องไปตามช่างออกมาเพื่อให้ซ่อมอันเนี้ยทุกคนคือแบบ
แล้วอันนี้คือเมื่อกี้น้องฟ้าได้กดอันนี้ เนี่ยมันจะออกแล้วนี่
ฟ้าติดอยู่ข้างในอะนานมากอันนั้นคือให้น้องแบบไขกุญแจให้ก็ไม่ออกอยู่ดีจนสุดท้ายก็ออกมาได้ค่ะ
น้ำไม่ได้กด
หลังจากที่เราไปทัวร์กระถางธูปแล้วหนึ่ง เดินขึ้นเขาไปหาจุดกำเนิดน้ำพุร้อนตามธรรมชาติแล้วอีกหนึ่ง แล้วกลับที่พักไปแล้ว ใครจะไปคิดว่าเราจะมาออกมาอีก คือแบบตามจริงนะ สภาพตามนั้นอะในหัวคือแบบ เฮ้ยยังจะออกไปอีกเหรอ นี่เราไม่เหนื่อยเหรอ ทำไมเราไม่นอน แล้วแต่คืออาม่าของฟ้า อาม่าของฟ้าที่อายุ70แล้วฟ้าอายุน้อยกว่าเขาประมาณ 5-6 เท่า เขายังไม่เหนื่อย เขายังไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้นฟ้าเลยต้องออกไปอีกค่ะ เขื่อนแก่งกระจาน นี่นะคะ เราก็มาถึงตรงเขื่อนแก่งกระจานแล้วก็คือตื่นเต้นมาก ทุกคนเราถึงตรงสะพานแขวนแล้วจุด signature คือแบบตอนเนี้ย5 โมงทุกคนคือพวกเรารีบมาก คือวันนี้เหนื่อยมาก ทุกคนน่าจะเห็นใน vlog ก็คือเดินเดินและเดินถูกต้องค่ะ คือแบบ มันเป็นทริปที่เรามากับครอบครัวใช่ปะซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนแก่แต่ว่า ทุกคนไหว แต่ฉันไม่ไหว น้ำเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็เพื่อพี่ น้ำเรียนเก่งก็เพื่อพี่ <laughs> เราอยู่บนสะพานแล้วฮะ
กำลังไปกำลังไป
โดนโทรตามแล้ว
พ่อเถอะ
ทุกคนเรากำลังย้ายไปอีกสะพานหนึ่งแล้วโดนพ่อเรียก <laughs> ไปอีกสะพานหนึ่งก็ได้ น้ำเป็นทุกอย่างก็เพราะพี่ ที่น้ำขาวขึ้นที่น้ำดูแลตัวเองก็เพื่อพี่ น้ำรักพี่โชน เห็นมีคนบอกว่าเขาถ่ายที่สะพานนี้ไม่รู้จริงเปล่า ถ้าจริงก็คือแบบตำนานมากแม่ สลิงเส้นใหญ่มากทุกคน เจ๋งนะเหมือนกันนะเนี่ย เยี่ยม โอ้ my god ดอกนี้น่ารักจัง ดูดิ น่ารักจัง มันเป็นแบบกลมๆเล็กๆ น่ารักอ่ะเหนื่อยไหม เหนื่อย เราเมื่อยไหม เมื่อย
ไปแม่ถ่ายให้
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
แต่แม่ไม่ลงไปนะแม่ถ่ายจากมุมนี้ไป
เมื่อยเราไม่เมื่อย โอเค สะพานหนึ่งนะคะทุกคน คือมันไม่ได้มีสะพานแค่ตรงเดียว มีสะพานหนึ่งทุกคน แต่ทุกคนแค่ต้องเดินมาแบบอีกนิดนึงเอง เยี่ยม สวยมากทุกคนดูพระอาทิตย์ดิ แบบมันเหลืองๆ มันดูสลัวสลัวดีมาก ดีมาก
หันหน้ามาหน่อย
คนเราอ่ะไปทัวร์ลงเรือกันแล้วคือสนุกมากมีให้อาหารลิงด้วยแต่ว่าฟ้าไม่ได้ถ่ายเพราะว่าฟ้ามัวแต่ตกใจลิงอยู่ก็เลย ไม่มีคลิปแล้วมันขึ้นมาบนเรือฟ้าเลยตกใจเวอร์
บ๊ายบาย
คนคะหลังจากที่เราแบบไปทริปอะไรทั้งหมดแล้วเรียบร้อยก็ถึงเวลาอาหารเย็นพอดีแล้วคือแบบทุกคนดูดิ
ว้าวมีขนมกินแล้ว ไม่ต้องกินขนมดีนะ
มันเผ็ดมากโอเค
ไฟเขียวโดนพริกทุกคน
morning ฮะทุกคนที่จริงอ่ะ เรา <laughs> โกหกตอนนี้8 โมงแล้วก็ไม่ morning เท่าไหร่8 โมงแล้วแล้วเราก็กินข้าวเสร็จแล้วข้าวต้มกาแฟ ก็เดี๋ยวอีกแบบเดียวนะทุกคนอีกแค่6 นาทีก็คือเราจะไปล่องแพเย้ เอาจริงความลำบากก็คืออะไรรู้ป่ะเราจะไปล่องแพแต่ฉันน่ะเป็นเมนไง <laughs> ฉันน่ะเป็นเมนยังไงล่ะ <laughs> ก็เป็นประจำเดือนนั่นแหละแล้วความลำบากก็คือแบบจะรอดไหมแต่คิดว่าก็คงเล่นได้แต่แค่ไม่ลงน้ำเอาจริงนะทริปเนี้ยตอนแรกที่รู้ว่าจะติดแบบน้ำอ่ะคือน้ำที่มันไหลมาตรงเนี้ยทุกคนที่ถ่ายให้ดูอ่ะน้ำตรงนั้นอ่ะมันคือน้ำจากเขื่อนใช่ไหมพี่ผิง มันเป็นน้ำจากเขื่อนแล้วฉันก็แบบว้าวฉันจะได้เล่นน้ำแล้วเย่ฮุล่าเป็นเมนจบเลยจบทุกอย่าง ไปแล้วค่ะ ทุกคนคะกลับมาแล้วตอนนี้ก็กี่โมงแล้วอะ10:30คือ ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งพี่ผิงเราไป2 ชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมง
ตั้งแต่8 โมง
เราไปตั้งแต่8 โมงตอนนี้10:30 2 ชั่วโมงครึ่งคือแบบสนุกมากแต่ว่าไม่ได้แบบโลดโผนมากนะเพราะว่ามันเป็นแค่แบบน้ำนิ่งอะไรเงี้ย Oh my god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  ไม่ได้เดินแบบ ไม่ได้เดินเท้าเปล่ากับก้านานมาก
ท่วงฟ้าผจญภัย
ตอนนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราต้องเช็คเอาท์ตอนเที่ยงแล้วเราอะแบบโรคจิตทุกคนชอบแบบเอาเท้าไปอยู่ในน้ำแบบมากๆก็เลยเดินมาแล้วคนอื่นอาบน้ำอยู่ค่ะแล้วก็ไม่มีใครอยากมาด้วย เราก็มาคนเดียวสิคะรออะไร เนี่ยทุกคนชอบมากมันคือแบบน้ำมันใสมากๆเลยทุกคนเห็นปะ คือน้ำมันค่อนข้างใสแล้วก็สะอาดมากแล้วแบบ ทำไมเราถึงจะลังเลในการเอาตีนเราไปจุ่มน้ำ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะที่ไอ้นี่คือคิดอยู่ว่าแบบ จะเอาตีนไปจุ่มน้ำตรงไหนดี ลงตรงไหนได้วะ เดี๋ยวนะทุกคนมันต้องใช้ทักษะการคิดเว้ย อันนี้คือน้ำที่ลอยลงมาแบบจากเขื่อนที่เขาปล่อยแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆเห็นตอนที่ล่องเรือเขาบอกว่าไหลจนถึง ลงทะเลฮะ ก็คือเมื่อกี้พูดถึงไหนละ เว้ย what เฮ้ยทุกคนเราลงตรงแถวนี้ก่อนดีกว่า คือมันอาจจะทุละเฮ้ยทุกคนมันมีปลา มันมีปลา ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย โอ้ยเหี้ยโคตรลื่นชิบหาย ทุกคนคือเราอะมาถึงแล้วแต่ปลาก็หายไปแล้วเหมือนกัน แป๊บนึงนะทุกคนช่วยกันมองหานะว่าเห็นปลาไหมดอร่า เธอเห็นปลาหรือเปล่า ตะโกน ปลา ดังขึ้นอีก ปลา จริงๆหายไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอ่ะดูดิคือสาหร่ายมันเยอะแบบ เยอะมากเลยอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสาหร่ายอะไรแบบกินได้ปะ สาหร่ายเยอะเวอร์เนี่ยเห็นไหมทั้งน้ำเลยทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไป น้ำหลากถ้าสมมุติ ว่าฉันอะปลิวไปเลยอะกับสายน้ำอะก็คือ จะบอกว่าให้ทุกคนช่วยแต่คิดไม่ออกทุกคนจะช่วยยังไง มันเป็นหินนะทุกคนทุกคนต้องระวังนะ เฮ้ยเราเดินลึกกว่านี้ได้ไหมนะ ทุกคนระวังนะครับมันเป็นหินนะหินหมดเลย คือหินมันลื่นแบบ ลื่นมากทุกคน ว้าวฉันอยู่กลางน้ำแล้ว เย้ เยี่ยมน้ำใสมากทุกคน ดูดิ โอ้หินมันลื่นมากมันน่าจะมีอะไรเกาะแบบมาถึง พืชเลย คือแบบกลางน้ำอ่ะดูน้ำโหดเหมือนกันนะดูดิ เฮ้ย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  happy นะ น้ำเย็นแบบเย็นมากแล้วก็แบบทุกคนดูบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเหมาะกับการพักผ่อน ใช่เหมาะกับการพักผ่อน ใช่จ้าใช่เลยจ้า ใช่จ้าใช่จ้า ใช่จ้าน้ำเย็นจ้ะ ใช่ฮะไม่ลึกไม่ลึกนะแต่น้ำเย็นนะ ใช่ใช่อย่างนั้นแหละ อืมใช่ใช่ใช่อืมใช่ ใช่ใช่ บางทีเราก็อยากรู้นะว่านกมันอะพูดอะไรกันเชียบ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  ขอโทษค่ะนี่ บางทีก็อยากรู้นะว่าแบบนกมันอะพูดอะไรกันแบบ อยากรู้จัง มันพูดตลอดเลยอะ แล้วพูดในภาษาที่เราแบบไม่เข้าใจอะ อยากรู้ว่า นกพูดว่าอะไรอะ นี่มันเนี่ยพูดกันไม่หยุดเลยอะ หรือมันกำลังพูดว่าแบบวันนี้มันใส่เสื้อสีเขียวดีไหม หรือว่าใส่เสื้อสีชมพูดีกว่าทุกคนฟ้าเพิ่งเห็นเป้าหมายใหม่ตอนแรกว่าจะกลับแล้วแต่ว่าเหมือนมีอันที่น่าสนใจมากกว่า ทุกคนไป คือภาวนาอย่างเดียวก็คือขอให้ฟ้าไม่เหยียบโดนมด เพราะมันเป็นมดแดงที่แบบตัวใหญ่มากมันคือมดคันไฟเหรอไม่แน่ใจอ่ะ คือแบบเป็นมดแดงตัวใหญ่อ่ะ อย่าเป็นเลอะเทอะเลย มดแดงเยอะมากทุกคนนี่คืออาณานิคมของมดแดงโอ้ย ไปทุกคน เรากำลังจะไปตรงนู้นกันเห็นป่ะที่นั่งตรงนู้นอ่ะเออ ชี้ไม่ถูกด้วยแต่ช่างแม่งเหอะมา ผจญภัยขอให้มีเพื่อนพากันท่องไปในโลกกว้างสุนัขคือแจ็คลาฟินผู้เคียงค่ะเพราะมันไม่เคยเว้นว่างเรื่องผจญภัย ให้เพื่อน เธอบินไปไหน ให้เพื่อน ไปแล้วอ่ะวงแตกเลยฮะ เฮ้ย ดินตรงเนี้ย คือดินตรงเนี้ยนิ่มมาก แต่ว่า หญ้าเจ็บตีนมากหญ้าแบบแสบตีนเลยอะ เปลี่ยนใจกลับเลยดีกว่าหญ้าเจ็บตีนมากเราไม่รู้จะนั่งทำเบื้อกอะไร หญ้าเจ็บตีนหญ้าเจ็บตีนหญ้าเจ็บตีนทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี ถ้าเราวิ่งน้ำหนักเราจะกดลงหญ้าเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าทำให้เจ็บกว่าเดิมหรือเปล่านะ เออกูเดินแบบเดิมก็ได้วะ หญ้าเจ็บตีนมากแล้วไม่มีรองเท้าอ่ะ ฉันไม่มี รองเท้า ถ้าวิ่งเลยมันจะไอ้นั่นหรือเปล่าทำไมมันเจ็บตีนจังวะเพราะอะไรอ่ะ เจ็บตีนช่วยด้วย อันนี้เราอยู่ในห้องที่เรากำลังจะเช็คเอาท์ออกแล้วเราก็เพิ่งทำทัวร์ห้อง ทุกคนนี่คือในห้องใช่ปะถ้าทุกคนมองออกจากข้างนอกก็จะเห็นเตียงเลย เรานอนกันสองคนก็ถือว่าเตียงใหญ่อยู่พอสมควร ไหนพี่ผิงรีวิวห้อง
ห้องสบายค่ะ นอนสบายมากจริงๆ ต้องมาแล้ว เงียบสงบมากดูวิวข้างนอกได้ค่ะ
อินเทอร์เน็ตไม่มีด้วยเหมือนเราให้มาผ่อนจิตผ่อนใจมี อันนี้กับแอร์แล้วก็ที่เตียงมันโล่งๆเลยนะแล้วก็เป็น ตู้ แล้วก็ห้องน้ำซึ่งมีตุ๊กแกเว้ย นี่ ทุกคนเห็นปะ เห็นตุ๊กแกปะเห็นปะมันตัวใหญ่นะทุกคนมันตัวใหญ่นะแต่เราจะไม่เข้าใกล้เพราะว่าเรายังไม่อยากเสี่ยงดวงเสี่ยงตายตอนนี้แต่เขาบอกว่าตุ๊กแกคือจะให้โชคดีแสดงว่าเดี๋ยวเราจะโชคดี เยี่ยมไปกลับแล้วกลับแล้วดูสภาพ กระเป๋าถุง <laughs> โคตรทุลักทุเล ว้าว ถึงสันเขื่อนแล้วค่ะ <laughs> หลังจากไม่ ได้กระโดดมาสัก หลายๆที่ในคลิป สวยงามมากแต่ว่าเมฆครึ้มนิดๆ
น่าจะตรงนี้ ไหว้กันเยอะ แถวนี้อะ
ของฟ้าสีเขียว
อ๋อเดี๋ยวรอก่อน นี่ไว้ไหน ไหมอะ
ไม่ถ่ายแล้วต้องถามว่าไหว้เสร็จแล้วปกติมาไหว้หรือเปล่าไหว้พระไหม
ยังไม่ปกติไหว้พระค่ะแต่วัดที่นี่เป็นวัดที่ดังแล้วมันเพิ่งเปิดให้ใช้บริการนะคะ
ไหว้แล้วรู้สึกไง
ใช่แล้ว
พูดปกติเลยเอาเลย
ไหว้แล้วรู้สึกยังไงอะไหว้พระก็รู้สึกแบบว่าโล่งอะไรอย่างนี้แต่มันเป็นวัดที่แบบว่าให้แบบร่ำรวยมั้งเห็นเขาแบบ
อ๋อ
เขาศรัทธากันอะไม่รู้ว่ายังไงแบบจะประสบความสำเร็จอะ
อ๋อ ฟ้าไม่รู้เลยฟ้ามาแบบไม่รู้เลยฟ้ามาตามอาม่า เมื่อคุณมาเที่ยวกับคนที่อายุ70แต่ว่าเขามีแรงและพละกำลังมากกว่าคุณเป็นเท่าตัว
แล้วเขาไปไหนกันอะ
อ้าวหายไปแล้วค่ะ โอ้ พี่ผิงได้อะไรมาบ้าง
แค่นี้ ตั้งหลายชั่วโมงแค่ไปวัดจุฬามณีแค่นั้นเท่านั้นนะคะ
ใช่ ใช่เหมือนเราแค่ไปวัดจุฬามณีแล้วก็ตลาดอัมพวาคนเยอะเวอร์ ให้ดู
เพราะว่านี่คือความตั้งใจที่
เยี่ยม ทุกคนครับเราย้ายที่ฮะผม เราจะมากิน MK กัน เพราะว่าตรงอัมพวานะคนเยอะแบบมาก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 ๆก็เลยมากินที่อื่นแทนฮะ
ทัวร์กิน